ส่งกันนะครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ มาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เหรียญนะครับ UNC นะครับ สตังค์รู UNC ไม่ผ่านการใช้นะครับ1เหรียญนะครับเพื่อนๆ สตังค์รู UNC ไม่ผ่านใช้1เหรียญ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ1ครับ ต่อไปเลยนะครับ ก็จะเป็นนะครับเหรียญนะครับ20เหรียญพูดผิดครับ28 บาทเหรียญละ10 บาทนะครับ28 วาระนะครับเหรียญ2 บาทนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาห่อกันอย่างไรดีแล้วครับถ้าอย่างนั้น เราจะมาห่อด้วยอย่างไรดี ปอกแป๊กปอกแป๊ก เรียบร้อยนะครับไหนเอ่ยเหรียญ UNC ไม่ผ่านใช้ นี่นะครับเราก็ใส่รวมไปด้วยก็ได้ครับกันผิดพลาดนะครับใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับเรียบร้อยนะครับอยู่ในนี้แล้วนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับเพื่อนๆยังสั่งนะครับแบงค์นะครับ70 บาทนะครับสั่งมาทั้งหมด10 ใบนะครับ1ใบนะครับ2 3 4 5แล้วก็6 7 8 9 10 ใบครับเพื่อนๆมาลุ้นกันก่อนนะครับว่าจังหวะกล่องนะครับจะพอดีพอดีไหมนะครับ ก็พอดีพอดีอยู่นะครับโอเคนะครับ พอดีแล้วเราก็ดำเนินการนะครับ10 ใบนะครับใส่เข้าไปในนี้เลยครับ ขั้นตอนที่ยากที่สุดในการส่งแบงก์กับเหรียญเหล่านี้ไปนะครับก็คือขั้นตอนการกันกรีดนะครับ นะครับกันกรีดนะครับ เราก็ต้องใส่ตัวนี้ลงไปก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตามไปด้วยแบงค์นะครับ หาความวางใจกันไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเป็นห่วงแบงค์มากจริงๆนะครับ โอเค แต่อย่างนี้ก็เริ่มจะเบาใจไปนิดนึงแล้วนะครับ Safe ที่สุดเท่าที่จะ safe ได้นะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ แล้วก็หานะครับ โอเคครับตอนนี้ไม่ค่อยห่วงแล้วนะครับขั้นตอนนี้ สำเร็จครับคราวนี้ก็ลงบิลครับ สบายใจแล้วครับแบบนี้ค่อยยังชั่วหน่อย โอเคนะครับ เรียบร้อยครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคุณอดิศักดิ์นะครับจากนราธิวาสนะครับสวัสดีครับ